บุ๋ม ปนัดดาให้ทายลูกใคร เผยรูปเด็กน้อยเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว โตมาหล่อและฉลาดมาก บุ๋ม ปนัดดาเผยภาพกำลังอุ้มหนูน้อยน่าเอ็นดู พร้อมแคปชั่นว่า รูปนี้เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว โตมาแล้วหล่อและฉลาดมาก ให้ทายว่าลูกใคร โดยคนเข้ามาคอมเมนต์ทายถูกเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นน้องทีฆายุลูกชายของแอนนี่ บรูค เช่น น้องทีฆายุใช่ไหมคะ น้องทีฆายุน่ารักมากๆ ลูกคุณแอนนี่ บรูคค่ะ แอนนี่เขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สุดยอด ขณะที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์โฟกัสความสวยของแม่บุ๋มด้วยว่า แม่บุ๋มดูสวยมาก น่ารัก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด